Namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno. Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ
Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato. Namo tassa bhagavato.
9 ในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ณ ห้องประชุมวัดเก้าเลี้ยว ตำบลเก้าเลี้ยว อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีระเบียบวาระการประชุม เรื่องที่ประธานแจ้งเพื่อทราบจำนวนหนึ่งเรื่อง เรื่องที่เลขานุการแจ้งเพื่อทราบจำนวนสองเรื่อง อาธรรมประสิทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์จำนวนสองเรื่อง เรื่องจากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์จำนวนหนึ่งเรื่อง และเรื่องจากวัฒนธรรมจังหวัด
เมตตาอนุเคราะห์สถานที่ประชุม ตลอดจนได้ถวายภัตตาหารเพลที่ผ่านมา แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ชาววัดเก้าเลี้ยว มา ณ โอกาสนี้ที่ได้จัดถวายน้ำปานะ ซึ่งมีท่านรองผู้อำนวยการนะโรงเรียนอนุบาล น่าจะอนุบาลเก้าเลี้ยว เก้าเลี้ยววิทยานะครับ
เรื่องที่เลขานุการแจ้งเพื่อทราบนะครับ 9 วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 ในวาระนี้มีพระสังฆาธิการลาการประชุมประกอบไปด้วย พระครูนิวิฐศีลขันธ์ เจ้าคณะอำเภอแม่วง พระมหาประมาณสิทธิเมธี เจ้าคณะอำเภอตากฟ้า พระครูนิเทศปริยัติโสภณ รองเจ้าคณะอำเภอไพศาลี พระครูนิทานภัทรกิจ รองเจ้าคณะอำเภอแม่วง พระครูนิติสุตากร รองเจ้าคณะอำเภอลาดบัว จึงแจ้งให้ที่ประชุมทราบครับ หนึ่ง เก้าเลี้ยว และเจ้าคณะอำเภอแม่วง มีหนังสือแจ้งเพื่อเสนอ ขอยกพระสังฆาธิการเป็นกิตติมศักดิ์ และแต่งตั้งเจ้าคณะตำบล พร้อมทั้งแต่งตั้งเจ้าอาวาส แต่งตั้งรองเจ้าอาวาสในเขตปกครองที่ว่างลง บัดนี้จังหวัดพิจารณาแล้วเห็นสมควรยกพระสังขารดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลเขาดิน เป็นเจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์ สอง ยกพระครูนิวาสสุภาจารย์ ตำแหน่งเจ้าคณะตำบล